อืมนะศูนย์เหรียญ โอเคนะครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับโอ้โหบอกว่าขอยอดไลค์ไปห้าสิบนะครับก็ได้มาสองร้อยกว่าไลค์นะครับผมกำลังจะสามร้อยนะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับแต่ว่ายอดไลค์กับยอดวิวนี่มันต่างกันมากเลยนะยอดวิวนี่กำลังจะ สี่พัน นะครับแต่ว่ายอดไลค์เนี่ยสองร้อยนะครับนะดูนะครับแล้วก็กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับนะพี่จะได้ทำต่อไงพี่จะได้รู้นะครับว่าเอออยากดูกันนะครับแล้วก็นะครับเห็นตอนต้นใช่ไหมที่พี่อ่าขึ้นให้ดูนะครับเรื่องอ่า อ่ารายได้การวิเคราะห์ของตัว เกม Mine Survival นะครับคือ Mine Survival ที่ทุกคนดูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะก็จะ ได้แค่ยอดวิวแต่ไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่ได้อะไรเลยก็หมายถึงไม่ได้ตังค์นั่นแหละนะครับก็คือ การที่พี่จะ อ่าอัดเกมนะครับพี่ต้องกินข้าวใช่ไหม <laughs> พี่ก็คงแบบไม่อิ่มทิพย์ขนาดแบบ นะ ขนาดยังไงอ่ะคือไม่อิ่มทิพย์ขนาดแบบ เล่นไปเถอะอะไรเงี้ยเอาแต่ยอดวิวไม่ไม่มีตังกินข้าวเลยก็ไม่ไหวนะครับถ้าอย่างนั้นก็ทำข้อตกลงลิ้นพันอย่างนั้นก็ทำข้อตกลงกันง่ายๆนะครับนั่นคือนะใครที่อยากดู Mine Survival นะครับช่วยดูคลิปอ่า Dead by ให้พี่นะกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับแค่ สองสาม วิก็ยังดีนะครับแล้วก็เออดูก็ดูนะครับไม่ ใครที่แบบดูจนจบก็จะขอบคุณมากนะครับเนาะยังไงก็ช่วยพี่นิดนึงนะครับพี่คงกินเกลือแทนข้าวไม่ได้แน่นอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมครับผม เอาละครับเข้ามาในเกมแล้วนี่ก็เป็นวันที่อ่าฮะ ยี่สิบแปด นะครับแล้วก็มาเล่นก่อนแบตจะหมดนะเหมือนเดิมนะ อ่าคอนเทนต์เดิมๆเลยนะครับมาเล่นก่อนแบตจะหมด <laughs> นะก็ขอบคุณทุกคนนะสำหรับยอดไลค์แล้วก็ยอดวิวอันมหาศาลนะฮะก็ขอบคุณมากๆนะครับแต่ยังไงก็อย่าลืมนะใครที่อยากดูนะครับก็ไลค์นะครับให้ถึงที่กำหนดด้วยนะเดี๋ยวอ่าคลิปนี้นะครับขอสักแปดสิบไลค์แล้วกันนะครับถ้าแปดสิบไลค์แล้วจะลงให้นะครับคือพี่ยังติดสองคลิปใช่ไหมก็คือคลิปแรกที่พี่ลงไปอ่ะพี่บอกว่าถ้ายอดไลค์มันถึง ห้าสิบนะครับพี่จะลงให้สองคลิปนะครับก็ได้มีคลิปแรกนั้นเดี๋ยวลงคลิปต่อไปด้วยนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยขอให้ยอดไลค์ถึงแปดสิบนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะเออนะครับ น่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ นะอย่าลืมดูคลิปอื่นๆให้พี่ด้วยนะครับพี่เอาเกลือกินแทนข้าวไม่ได้จริงๆนะไม่งั้นตายก่อนแน่นะครับ <laughs> นะ <laughs> จะได้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับผมโอเคนี่ก็มืดค่ำแล้วนะครับคือตอนแรกพี่กะว่าจะตบบอสแล้วก็ข้ามไป hard mode เลยนะครับแต่เอ้ยลืมไปว่ามันมีพวกไข่มังกรที่เราสามารถเก็บได้ด้วยนี่หว่านะครับเราก็เก็บไข่มังกรกันก่อนไหมนะครับเอาไข่มังกรมาทำให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นว่าจริงๆแล้วไข่มังกรมันอยู่ตรงไหนนะครับหายังไงอะไรเงี้ยนะครับน่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยโอเคขึ้นนะครับจะได้รู้เนาะ นะน่าจะมีหลายคนที่กำลังตามหาไข่มังกรอยู่นะครับแต่ต้องบอกว่าการลงเหมืองเนี่ยไม่ได้ว่าลงปุ๊บแล้วจะเจอเลยนะในส่วนของพวกอ่ามังกรนะครับหรือว่าแร่ต่างๆนะฉะนั้นมันจะต้องใช้เวลานะแล้วก็มันก็จะมีหลายคลิปมากนะครับฉะนั้นอย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็ไปดูคลิปอื่นในพี่ด้วยนะครับนะ พี่จะได้มีตังค์นะครับกินข้าว นี่คือนะขอความเห็นใจแล้วนะครับไม่งั้น ไม่ไหวแล้วนะกินเกลือไม่ไหวนะครับเค็มเกิน <laughs> โอเคฮะตรงนี้เราก็ ต้องฟาร์มถ่านก่อนเออคือการจะลงเหมืองเนี่ยนะครับ จริงๆตอนนี้ลงไหวแล้วนะลงได้แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งแรกที่ต้องเตรียมนะครับก็คือกองไฟนะไฟเนี่ยจำเป็นมากนะครับถึงจะดูโฆษณาเอาหิ่งห้อยเนี่ยนะครับมันก็ยังจำเป็นจะต้องใช้กองไฟนะครับเพื่อที่จะ เอาไว้แบบตีกับหมอนจูกับหมอนนะไม่งั้นเนี่ยเราตัวขาดตัวแตกแน่นอนนะครับไม่ได้หรอกนะไอ้ไข่มังกรมังกรที่โมโมไปช่วงต้นคลิปนะครับ อ่าฮะตามกันมาเป็นขโยงขนาดนี้บอกเลยว่าไม่ได้กินเพราะว่าเราวิ่งตีนแตก ไม่คิดเลยนะครับว่ายอดวิวกับยอดไลค์เนี่ยมันจะโอ้โหกลับมาเหมือนตอนที่ทำแรกๆเลยนะคือ คลิปมันแบบหลายหมื่นมากนะคลิปเกมเนี้ยนะครับแต่มันไม่ได้อะไรไง <laughs> คือถ้ามันเอายอดวิวกินแทนข้าวได้นี่พี่เรียบร้อยแล้วนะคงจะ แบบอืม ไม่ต้องแบบกินเกลือเหมือนทุกวันอะไรเงี้ย <laughs> นี่เอาชีวิตรอดในเกมไม่พอชีวิตจริงก็ต้องเอาชีวิตรอดนะฮะตังเรามีพันสี่นะครับตัดไม้ไปก่อน บ้านเราก็เริ่มขยับขยายนะ โอเค นี่เลยเจ้าถ่าน มา นกตัวนี้เนี่ยก็ขยันตามเหลือเกินไม่รู้ตามทำอะไรเยอะแยะเปลี่ยนไหมหาสัตว์เลี้ยงมาเปลี่ยนไหม แต่ไม่ไหวนะถ้าจะล้างข้อมูลแล้วก็มานั่งสุ่มเอานะครับ อือฮึ โอ้แมงกัดเล่นไปแมงก็กัดไป นี่แบตเหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำลังปั๊มเลเวล Dead by Daylight อยู่นะปั๊มตัวนะครับเพราะว่าทดลองเช่ากะว่าจะเอา perk อ่าตอนเลเวลยี่สิบนะครับนี่เอ้าเวรกรรมยังไม่ได้อ่าอัดคลิปนี่หว่าลืมเลยนะครับก็เลยรีบเข้ามาอัดให้เลย กลับบ้านซีบ้านเราอยู่ไหน ก่อนไปขอขุดฐานไม่โดนไอ้บ้าเอ้ย โอ้เราเจอแร่ทองฮะ ตรงนี้น้ำกับอาหารเราก็ค่อนข้างจะน่ากลัวแล้วนะ ต้นไม้ก็เยอะเหลือเกิน มันต้องตัดสักหน่อย เนี่ยบ้านต้นไม้นะไม่ว่าจะ กี่ปีนะครับผ่านมาสี่ปีแล้วนะ ไม่คิดว่ามันยังจะใช้ได้อยู่นะพูดตรงๆ มันยังใช้ได้อยู่นะครับก็คือแบบช่วงกลางวันเนี่ยมันจะช่วยเราเซฟบ้านได้เยอะมากเพราะว่าพวกสัตว์ป่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแมงมุมหรือหมาป่านะมันก็ไม่สามารถข้ามต้นไม้พวกนี้ไปได้ไงมันติดต้นไม้นะฮะนี่คือป้อมใหม่ไงนี่ นี่มันสามารถอัพได้อีกนะน่าจะอัพได้อีกหลายขั้นนะครับแต่เราคงจะต้อง ไป นี่ก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะไปลงถ้ำกันก่อนนะครับเก็บเห็ดไว้เก็บเลสโตนไว้ นะครับน้ำมีไหมน้ำ โอเคเอาถังเปล่ามาตักน้ำสักห้าถังนะครับ ให้มันกองน้ำไว้เราจะได้ไม่อดอยากนะครับผม โอเคจัดมา เฮ้ยเฮ้ยมั่วละมั่วละเอามือไปตีทำไมล่ะทางน้ำต้องกรองน้ำก่อนน้ำมันสกปรกนะมันเป็นน้ำธรรมชาติถ้าเราเอามากินเนี่ยมันอาจจะอันตรายกับเราก็ได้ใครจะรู้ฉะนั้นมันจำเป็นมากครับ อ้าวไม่ใช่ธนาคารน้ำสิ แล้วทีนี้เราก็ ฝนจะตกเวรกรรมป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะฮะบ้านใครฝนตกไหมครับ บ้านพี่ฝนจะตกแล้วครับดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กได้ยินเสียงหลังคากันไหม เรียบร้อยก็ขี้นะครับกินแล้วก็คลี่ ไม่นะฝนจะตกนะให้ตายเถอะ มันจะส่งเสียงดังมากจะทำให้น้องๆที่ดูเนี่ยรู้สึกรำคาญนะเพื่อน ได้โปรดหยุดก่อนรอให้เราอัดจบก่อนได้ไหม โอ้โหเสียงจิ้งจกทักทายอย่าลืมทักทายจิ้งจกด้วยนะครับทุกคน <laughs> ว่าไปนั่นนะฮะ โอเค เรายังไม่เจอถ้ำเลยนะครับถ้าเราเจอถ้ำเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเราจะได้ หาเวลามาลงถ้ำไม่ฝนอย่าเพิ่งตกขอก่อนขออีกสิบนาที ไม่นะฝนโอเคฝนตกให้ตายเถอะ ฝนในเกมก็ตกฝนในชีวิตจริงก็ตกนะครับ เอาไงดีฮะจะอัดต่อไหม อัดต่อนี่มันจะได้ยินเสียงฝนนะทุกคน รับได้ไหม ถ้ารับไม่ได้เนี่ยน่าจะ อีก สองวันเลยมั้งถึงจะได้ดูนะครับเพราะว่าพี่ทำงานนะพรุ่งนี้ นะครับทำงานแล้วก็กลับมาน่าจะอัดไม่ไหวนะฮะเหนื่อยไม่สบายร่างกายอ่อนแอนะร่างกายต้องการสารอาหาร รักกันจริงอย่าลืมนะครับ ไปดูคลิปอื่นให้พี่นะสัก สองสาม วินะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะ สองสาม วิสำหรับทุกคนเนี่ยมันไวมากนะฮะ แต่สำหรับพี่เนี่ยมันมีความหมายมากนะลึกซึ้งลึกซึ้ง แต่เสียงสังกะสีเนี่ยไม่ลึกซึ้งนะ โอ้โอ้โอ้โดนตีไอ้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย นี่เราโดนตีหรือเนี่ย ใช่จริงๆด้วยฮะเลือดเหลือสี่ร้อยสิบเอ็ดนะ ตะกี้เราเหมือนเจออะไรนะกำลังจะขุด อย่าโอ้ยโดนอีกทีหนึ่งแล้ว นี่ไง ไดมอนด์ปะ น่าจะไดมอนด์นะ คิดว่า ให้ตายเถอะซอมบี้พวกนี้นี่มันวิ่งเร็วจริงๆนะอ๋อลืมไปว่าเราวิ่งไม่รอมันนะมันเลยไปเกิดข้างหน้า ไม่ได้กินนะฮะ บอกเลยถึงเราจะง่วงนอนก็ไม่ได้กินเราหรอก เพราะอัดตอนอัดเนี่ย จะเที่ยงคืนแล้วนะครับ เป็นไง นี่ทุ่มเทสุดๆทุ่มเทให้ไปแต่เธอทุ่มทิ้งของเราหรือเปล่าทุกคน อย่าทุ่มทิ้งนะ ทุ่มทิ้งไม่มีคลิปดูนะครับ <laughs> เออไอ้พวกซอมบี้นี่ก็เยอะเหลือเกิน จะเยอะไปไหนวะดิหมา อันนี้เราวิ่งทิ้งห่างซอมบี้เกินไปนะครับเขาก็เลยสปอนเกิดข้างหน้าเรานะสำหรับคนที่เล่นวิธีของพี่นะครับเอาวิธีของพี่ไปลองใช้กันนะครับแล้วเฮ้ยมันวิ่งยังไงนะลายพี่วิ่งยังไงวะ อะไรเงี้ยนะครับ ฝึกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็คล่องกัน บอกเลย ได้เวลาข้าวหมูแล้วนี่เราวิ่งรอบแมปแล้วนะแต่เรายังไม่เจอ นี่นี่เลย เรายังไม่เจอถ้ำเลยทุกคน ถ้าเราไม่เจอถ้ำเนี่ยนะมันจะเป็นอะไรที่แย่มากนะเราสามารถใช้วิญญาณเนี่ยช่วยหาได้นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยหาหรือมันจะทำให้ยากขึ้นนะอ่ะมาลองกันก่อนฮะ ตัดเอาก่อนเผื่อได้ตัดเอาไปทำปกนะ จัดการ ขุดไป ไม่กลายเป็นวิญญาณผีหน้าโง่มันกำลังไล่เราไอ้ผีบ้านี่มันทำให้เราดูแย่ มีเสียงฝนนิดนึงนะครับเนาะ คือถ้าไม่อัดวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้พี่ไม่ได้อัดแล้วไง มันอาจจะต้องเลื่อนไปอีกวันสองวันครับเดี๋ยว นะ บ่นพี่ทำไมพี่ลืมลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้ลืมนะ โอเคกดป้อมฮิวรีเลือดก่อน เลือดเต็มแล้วทุกคนโอเคเหมือนฝนฟ้าก็เป็นใจนะครับ ขอเขาสิบนาทีเขาก็ไม่ตกให้จริงๆนะ ใจดีมากครับ เรายังไม่มาฝั่งนี้ใช่ไหม ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมาดูฝั่งนี้ ดูว่ามันมีอะไรให้เราไหม เพราะเราต้องการก็คือ ถ้ำนั่นเองเราต้องลงถ้ำนะเราจะได้มีป้อมที่รุนแรงมากขึ้นนะดูว่าเราจะสามารถอัพป้อมระดับสูงเพิ่มเติมได้ไหม ไม่งั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยกำแพงต้องเป็นกำแพงเงินให้หมดนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ บอกเลย หรือเป็นกำแพงเหล็กปะกำแพงอันนั้น อันนั้นเป็นกำแพงหินอยู่ปะ น่าจะใช่นะครับ หินแล้วก็เหล็กนะ เหล็กแล้วก็เงินเงินแล้วก็ทองนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอ้าเราเจอคนป่าแล้วทุกคน เราเจอหมู่บ้านคนป่าแล้วมันอยู่ด้านซ้ายบนของแมป เยี่ยมไปเลย เรารู้แล้ว แล้วเราก็เจอหมูทองแล้ว ไปยืนยิ้ม อะไรตรงนั้น ตายไปซะ เฮ้ย ทองแดงเราน้อยขนาดนี้เลยเหรอ ได้ redstone มา เอ้ย redstone ก็บ้าแล้ว yellowstone มาหนึ่งฮะ เป็นอะไรที่จำเป็นมากนะ พวก stone ต่างๆนะครับ โอ้ อันนี้ เงินเรามัน เกินแล้วนะครับ ไม่ เออ แลกเงินนะ ไม่ใช่หมายถึงเงินในเกม ฝั่งนี้เราไม่ได้สำรวจเลยเหรอเนี่ย ให้ตาย เป็นอะไรที่แย่มาก ดูแย่สุดๆไปเลย กินอาหารนิดนึง น้ำด้วย โอ้โห นี่หิวไวมาก ฝนตกครับ ฝนในเกมก็ตก ฝนในชีวิตจริงก็สุ่มเสี่ยง เฮ้ย ยูนิคอร์น เฮ้ย เฮ้ย ยูนิคอร์น เฮ้ย สวัสดียูนิคอร์น เอ้า วันนี้ไม่มืด คอนยูนิม้า ม้ายูนิคอร์น จัดการเลยเพื่อน ประตู นี่ไงประตู โอ้โห ปะ โอ้โห นอนนอนนอนตรงนี้เราถึงเวลาเก็บตังค์ฮะ แต่จริงๆเราต้องหาหีบนะ นี่เลย เฮ้ย เจอหีบก่อนเลย ให้ตาย ดวงอย่างดีเหลือสิบกว่าวิ โอ้โห โคตรเกลือได้ทราย ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ ไม่เราต้อง เออเฮือ โอ้โห ได้ดิน ทิ้งไป ทิ้งไป โอ้โห ให้ตายเถอะ ลงที่หมูแล้วกัน วันนี้เราเจอม้ายูนิคอร์นแล้วนะ ให้ตายเถอะ ถือว่าดวงดีใช้ได้นะครับ แล้วก็ได้ที่วับกลับบ้านมานะครับผม อืม ใช้ได้เลย ถือว่าไม่ย่ำแย่ไม่ขาดทุนเท่าไหร่ ไม่อย่ามายุ่งกับเราได้ไหมแมงมุม อ่า แต่ว่าตรงนี้สว่านเราจะพังอะนะ ให้ตายเถอะ เป็นไง โอ้โห สามสิบวัน ไปนี่แล้วไปโลกยูนิคอร์นแล้วนะครับ บอกเลยว่าแจ่มเลย แจ่มจะดำแจ่มว้าวหมาป่าเอ้ยนะฮะ มีหมูโอ้ ฝนบอกไม่ไหวแล้ว เราอดรนทนไม่ไหวแล้ว มันต้องตกแล้วนะครับ ให้ตายเถอะ เราเพิ่งจะไป อ่า หาม้ายูนิคอร์นมา ฝนจะตกตรงนี้ไม่ได้ โอเคไหม โอเค หาถ้ำไม่เจอ เราตามหาถ้ำแต่ถ้ำก็หาไม่เจอนะครับผม แล้วก็ฝนจะตกแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะฮะ บอกเลยว่าถ้าทำตามสัญญากันนะนะครับ พี่ก็รักษาสัญญาเสมอนะ พี่ก็จะลงให้นะครับ ตามสัญญานะ ยังไงเราสัญญากันแล้วนะครับ ไลค์ถึงนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปอื่นให้พี่ด้วยนะครับ เอาเป็นคลิปที่ลง เดดบายไปเมื่อวันก่อนก็ยังดีนะครับนะ ไปดูให้มันสัก สองสามร้อยนะครับนะ แล้วใครที่ดูแล้วไม่กดไลค์นะครับ ถือว่าเอาเปรียบเพื่อนมากเลยนะ เพื่อนอยากดูเพื่อนก็แบบดูแล้วก็กดไลค์นะ แต่ตัวเองแบบดูแล้วไม่กดไลค์เนี่ยนะครับ นะ ช่วยๆกันนะครับเนาะ พี่จะได้มีกำลังใจนะ จะได้รู้นะว่ายังอยากดูกันอยู่นะครับเนาะ หลายคนก็ส่งข้อความมาหลังไมค์รัวๆนะครับนะ พี่ครับ พี่ครับนะ พี่ก็ อืม มันมีอะไรกันนะกับเกมนี้นะครับ ก็มาเล่นให้แล้วนะครับ ตามที่เรียกร้องตามที่ขอกันนะครับ บอกเลยว่าความสุขของทุกคนเนี่ยนะครับ ถ้าดูแล้วมีความสุข ถ้าดูแล้วสนุกนะครับ พี่ก็รู้สึกดีนะครับ รู้สึก อ่า มีความสุขไปด้วยนะครับ สำหรับคนที่ดูแล้วสนุกดูแล้วมีความสุขนะ โอเคนะครับ ใครที่ดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่าฝนตกนะครับ อย่างน้อยๆเราก็ไปโลกของยูนิคอร์น เออ นะครับ ไปตามหาหีบสมบัติไง ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะกับ Mine Survival นะครับ ถ้าไลค์คลิปนี้ครบ แปดสิบ ไลค์เมื่อไหร่พี่จะทำให้นะครับผม แต่ว่าก็ติดกันอยู่ อ่า คลิปหนึ่งเนาะที่ยังไม่ได้ลงให้นะครับ โอเคฮะ บ๊ายบายครับ